สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋าซุปหน่อไม้ตีนไก่ มาผักแก้มแล้วก็มีเพื่อนจ๋าผักบุ้งหลังบ้านเด้อถั่วฝักยาวแล้วก็ บักลิ้นฟ้าเพื่อนจ๋าซื้อมาเมื่อวานนี้ ฝักละ5 บาท ไม่ได้กินนานแล้วเพื่อนจ๋ามา เรามาลองกันเลยว่ามันจะขมขนาดไหนคำแรกก่อนนะ ขม หวาน มาแต่เพื่อนจ๋าคำแรก กินไก่ยั่วๆจ้า เพื่อนจ๋ามาเด้อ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 น่ากินมาก เห็ดเผาะได้มาสองดอก เห็ดเผาะอ่อน เพื่อนจ๋า โรย โรยด้วยในงาในงาหอมๆเพื่อน หมดลิ้นฟ้า เมนู เพื่อน ใส่งา งาคั่ว หอม หอมมาก ฟานแซ่บ ขมอำลำ จะกินด้านนี้ ใส่งาแล้วอร่อยมากเพื่อนจ๋า หอมกว่าข้าวคั่วเด้อ งาคั่วเพื่อน อันนี้หน่อไม้เราหาเมื่อวันก่อน แซ่บเสย โอ้โห ใส่พริกป่นนิดเดียวทำไมเผ็ดจังอะ มากระถิน มีกระถิน อือหือ น้ำจริงนะ ใส่ผักแพวเพื่อน ผักแพวก็มีด้วย ผักแพว เห็ดเผาะ เผาะเฒ่า อ่อน เห็ดเผาะหนังเพื่อน ไปเกี่ยวหญ้ามากันพ้อเห็ดเผาะสามดอก หมดเลย เพื่อนจ๋า หน่อไม้อร่อยมาก หน่อไม้สุดยอดเลย อร่อย เพื่อน เห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนัง อ่อนพร้อม หอม แซ่บเสย เพื่อนจ๋า โอ้ย โอเคค่ะเพื่อนจ๋า อิ่มแล้วเด้อ ถ้ากินไม่สุภาพ กินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ